สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox กันทุกคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน map Doors ผมมันเหมือนจะมีโปรเจกต์ The Hunt ผมหลายๆ map มันจะขึ้นคำว่า The Hunt นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าหนึ่ง map ที่ขึ้นนั่นคือ map Doors นั่นเองนะผม map Doors เทพสุดรักสุดโปรดของเรา ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเข้าไปลุยดูมีตังค์ให้เก็บด้วยเหรอ ผมจะลองเข้าไปลุยดูนะครับผมเป็น DOORS x The Hunt First Edition นะเดี๋ยวเราก็ The Hunt รู้สึกว่ามันจะเป็น map แบบนึงไม่รู้เหมือนกันค่อยมาดูทีหลัง เดี๋ยวเรามาเล่นแบบนี้อันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะก็ จะไปให้ไกลที่สุดแล้วกันก็คือไม่รู้ว่าตัวไหน มีผีอะไรเปล่าผีใหม่ๆหรืออะไรนะผมไม่รู้เลยนะ ก็ นี่เป็นการเล่นครั้งแรกเอาเปิดมา The Back Door นะโอเค คนลิ้นชักเหมือนเดิม เรายังไม่ต้อง speed ลง speedrun ไม่ใช้คงใช้ของอะไรนะเราอันนั้นคือเอาไว้ก่อนนะครับ สำหรับการทำแบบนั้นเดี๋ยวเราลอง โอเคตู้ประจำของเราเดี๋ยว อยู่ตู้นานๆได้หรือเปล่า ก็ได้นะ อยู่ตู้ตลอดไป โอเค ใต้โต๊ะหลบไม่ได้นะผมเดี๋ยวเราลองสำรวจก่อน ประตูนี้ นั่งย่อได้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปกุญแจ มา-50มันมีเวลาว่ะ เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันต้องทำอะไรยังไง กดวิไทยเก็บไม่ได้อีก เดี๋ยว เฮ้ย นี่คืออะไร ได้แล้วก็ตาย โอ้โห มาถึงก็ตายเลยอ่ะไม่ คุณตายโดย War comes นะผมขอผมแบบไม่รู้จริงๆนะว่ามันเล่นยังไงวะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันว่าวิธีการเล่นนะผมคืองงอยู่ นะตอนนี้ โอเคย้อนอีกรอบ ไปเลยแล้วกัน หยิบกุญแจเราก็ต้องรีบไปใช่ไหม เอ้าเมื่อกี้ไฟดับตอนนี้ไฟติดแล้วคืออะไร เมื่อกี้ไฟยังดับอยู่เลย เวลามานับถอยหลังว่ะ ผมรีบเดินเราต้องหาประตูที่มันมีเลข นี่ยาอะไรวะ48 ตัวอะไรมาไม่รู้ว่าทุกคนหลบก่อน หลบก่อน รัดสีเขียวอุ้ย ตัวอะไร เฮ้ยไม่เคยเห็น ตัวนึง 1 นาที42 วินาที อ๋อมันให้เวลาอยู่ในห้องนี้แค่น่าจะเป็นเวลาที่เราอยู่ในห้องได้นะผม ไม่อยากไปทางมั่วว่ะ ผมขอไปแบบปกติก่อนแล้วกัน เพราะเดี๋ยว ผมเจอโอ้โห damage ผมเลือดผมเยอะมากเลย ไปไม่ถึงไหนเลยนะทุกคน จังหวะนี้ ขออีกรอบขออีกรอบ เล่นดีๆกัน ประตูที่8ก็ตุยแล้วว่า นี่คือการเล่นครั้งแรกนะก็จะงงๆหน่อย ตึกตึกรู้สึกเราจะต้อง อยู่ในห้อง ก่อนเวลามันนับถอยหลังหมดใช่ไหม เท่าที่ ดูมาอุ๊ยมาถึงไฟกูดับเลยว่ะทุกคน มา แต่รู้สึกมันจะมี50ห้องนะ ผมว่าน่าจะมี50ห้องชัวร์ๆแหละ ลองดู ต้องก้มหน้าว่ะกลัวเจอตัวนั้นอะ เลือดครึ่งหลอดเลยนะ48ไปให้เร็วที่สุด อยู่ข้างหลัง ตัวแดงๆข้างหลัง47ตัวอะไรมันจัดการเรา ไปไปไป ใช่ไหม ผม ไม่รู้มาก่อนว่าต้องมุดด้วย45ขออุปกรณ์อะไรก็ได้ ยา โอ้กินแล้วตัวเลยโอ้โห รู้แล้วยานี้เราควรใช้เวลาไหน ว่าจะไปหลบห้องด้านหน้าเหมือนแบบดอปกติ ไม่ได้ว่ะทุกคน ห้องด้านหน้าไม่มีที่หลบ ประตูที่มันไปได้ต่อเลย เราคงจะไม่สำรวจอะไรมากมาย มืด40โดนในตัวนี้อีกแล้ว เดินแทบจะเดินก้มหน้าตอนนี้ มี30กว่าวิประตูนี้เปิดป่ะ ว่าเราไม่มีเวลา37ไป36แอบก่อน มันกลับมาจริงๆด้วย ไอ้ตรงแดงๆเราจะไม่ไปเห็นแวบๆ เร็วเร็วเร็ว ประตูอยู่ไหน34ขอเวลาเพิ่ม เจอกุญแจพอดีเลย33ตัวอะไรไม่รู้ข้างหลังแดงๆ บ้าเอ้ย ไป1 นาที ทางไหนวะ ที่ห้องนี้ เอาไว้ก่อน ไปยัง ไปข้างล่างว่ะ ขึ้นมาข้างบน นะ นาทีอยู่ เวลาเยอะอยู่ โอเค มันต้องไหวดิวะจังหวะนี้ เจออะไรก็ไม่รู้ เลือดครึ่งหลอดเลยผม โอ้ยหลบกัน11 วินาที 7 6 15 4 3 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3อะไร ทุกคนผมว่าผมมาได้แค่นี้แหละ ลาก่อน หมดเวลา โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาตั้งใจเล่นนะให้ผ่านๆนะผมอันนี้เราเป็นการเล่นครั้งแรกนะผม ก็อย่าลืมกดรับเอ้ยไม่ใช่กดไลค์กด Subscribe เพื่อผมจะได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ